สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ วันนี้พามาทำกับข้าวจะไม่เข้าป่าอีกหนึ่งวันจ้ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ ให้ดูจ้ะ ก็ผัดเห็ดนางรมใส่หมูสับจ้ะ ผัดพริกเห็ดนางรมใส่หมูสับจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันมั่ง นี่จ้ะก็มีหอม มีพริก พริกชี้ฟ้า แล้วก็เห็ดนางรม แล้วก็โอ้ หรือหมูสับออกมาจากตู้เย็น โอ้ยขอโทษจะหมุนกล้องไว นี่จ้ะหมูสับของเราจ้ะ หมูสับก็เขาขายเป็นแพ็คอย่างเงี้ยจ้ะ แพ็คนึงเท่าไหร่เนี่ย มีกี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัมจ้ะ ก็จะผัดหมดนี่เลยจ้ะ มาดูกันก่อนจะตั้งกระทะก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อย ติดตามชมจ้ะ เปิดไฟตั้งเตาจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะน้ำมัน เดี๋ยวน้ำมันที่หมูสับก็ออกอีกจ้ะ ก็ เอาหอมที่เตรียมไว้นะใส่ลงไปเลยจ้ะ ง่ายๆ สไตล์ คนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ทำอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ยุ่งยากจ้ะ นี่กับฟักทองที่เหลือจากบวชจะเอาไว้เอาไว้นึ่งกินกับ ไว้นึ่งกินกับปลา เมี่ยงปลาพรุ่งนี้จ้ะ นี่จ้ะ เราก็ รอหอมให้เดือดจ้ะ รอสักครู่นะจ๊ะ ให้ให้หอมสุกก่อน นี่ละผัดหอมให้เหลืองอร่ามหอมฉุยไปเจ็ดบ้านสามบ้านเลยจ้ะ แล้วก็ใส่หมูหมูสับลงไปจ้ะ เออ แล้วเราก็ลวนหมูสับ ให้สะดุ้งไฟจ้ะ ลวนหมูสับให้สะดุ้งไฟ ง่ายจ้ะ ผัดพริก หมูสับใส่เห็ดนางรมจ้ะ กับข้าวอาหารเย็นวันนี้จ้ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะ ใกล้จะได้ละ เราลวนลวนหมูเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่เห็ดนางรมของเราจ้ะ ล้นกระทะอีกแล้วจ้ะดูนี่จ้ะล้นกระทะอีกแล้วโอ้โห นี่ก็รอให้สุกอย่างเดียวจ้ะรอให้สุกแล้วก็มาปรุงจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ น้ำก็ น้ำมันหอย น้ำมันหอย เอาน้ำมันหอยกระติกกระลอนใหญ่ใส่ขวดเล็ก มันหกก็เลยเอาใส่น้ำลงไปจ้ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปจ้ะ ปิดฝาจ้ะ รอสุก ตั้งเตามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ ใส่ผงนัวแล้วจ้ะ ใส่ช้อนครึ่ง แล้วก็ ซอสหอยนางรม เป็นกะลอนอย่างนี้เลยจ้ะเทลงไปจ้ะ สองช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ละจ้ะ แล้วก็คนจ้ะ ซอสหอยนางรมตา ตาตาเด็กสมบูรณ์จะเค็ม ลองชิมดูก่อนจ้ะ ถ้าไม่เค็มแล้วค่อยใส่น้ำปลาใส่ซอส โห น่ากินไหมจ๊ะ ว้าว อืม โอ้ เดี๋ยวชิมกันจ้ะ ชิมจ้ะ อืมพอดีเป๊ะเลยจ้ะ อืมอร่อยอ่ะ อืม นี่จ้ะ เห็ดนางรมผัดพริกหมูสับจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้าจะมามากินข้าวด้วยกันจ้ะคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็ให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆช่องนี้นะจ๊ะ คนเขาผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ คนเข้าป่าก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ ก่อนจะขอขอตัวไปก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า